สวัสดีครับ อยู่ผมพีโตโต้คาร์นะครับที่สาขาบางบัวทองวันนี้ก็มีรถนะครับกระบะ 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้มานำเสนอนะครับคันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4G นะครับ Double Cab Prerunner เป็นโฉม Minor Change รถปี 2018 คันนี้นะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถสวยครับสภาพครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง 2.4 ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าออปชันก็ค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับไฟหน้าเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์นะผมมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะผมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะผมขอบ 17 นะเป็นสีแบบสีเทาบอลหน่อยนะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะผมขนาด 265 65 R17 นะครับเป็นยางปี 2022 ใช้งานได้อีกประมาณ 2-3 หมื่นโลเลยนะครับผม กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมครับมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ในส่วนของ มือเปิดนะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นรูปแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะผมตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับเบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังนะครับผมปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นรูปแบบ multifunction นะครับเครื่องเล่นมีเดียเป็นจอทัชสกรีนครับผมมีกล้องถอยหลังให้นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับเป็นระบบออโต้ครับผมเกียร์ออโต้ครับมาพร้อมกับระบบนะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับผมใครสนใจวันนี้โตโต้คาร์มีราคาพิเศษครับ 529,000 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อมาเลยครับที่เบอร์ 0856785566 หรือเข้ามาทดลองขับได้ครับมาชมกันจริง search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือ 2 โตโต้คาร์สาขาบางบัวทองแล้วพบกันครับ